สวัสดีครับผมสวัสดีน้าๆและท่านผู้ชมนะครับมิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับรุช Channel นะครับผมสำหรับคอนเทนต์วันนี้ที่ผมจะมาทำนะครับก็คือการหาหมายปลาไอ้ตกปลาสลิดนะครับผมปลาสลิดนี่หาหมายนี่ค่อนข้างที่จะยากนะครับน้าๆคนที่เคยตก หรือว่าแรงที่มันมีไปเยอะนะครับ ก็หู้ดีนะครับว่า เราต้องออกไปหาหมายกว่าจะเจอนี่ค่อนข้างที่จะยากครับผมสำหรับนี่ก็ผมเดินทางมาณตีนี่ก็เขาห้องว่า ตำบลริมปิงนะครับผมจังหวัดลำพูนนะครับฝั่งลำพูนนะครับผม อีกฝั่งหนึ่งฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเป็นก็เป็นเชียงใหม่นะครับผมผมก็เคยมาแต่ครับแถวๆนี้ครับพอดีมีหน้าเป็นจี้เป้ามาว่าแถวๆนั้นมีของมีอย่างเยอะนะครับผมก็เลยออกมาหาดูนะครับจะมู้บ่ฮู้เหมือนกันว่าจะเจอก็นะครับ ถ้าเจอผมจะแนะนำนะครับผมจะแนะนำในหน้าหน้ามือใหม่นะครับ หรือว่าหน้าหน้าที่กำลังจะเริ่มตกนะครับ บ่ฮู้ยังบ่ฮู้แนวทางนะครับว่า หมายต้องหาแบบไหนนะครับมันจะอยู่แบบไหนนะครับป่าแต่มันก็อยู่ได้ทุกพื้นที่นะครับบ่ว่าที่โล่ง หรือว่าที่เป็นหญ้านะครับแต่ที่เหมาะสมที่สุดนะครับในการตกปลาสลิดก็คือบ่อรกร้างนะครับผมหรือคลองที่มีหญ้า ปกคลุมนะครับมันจะทำให้ปลาสลิดนี่อยู่ดีแล้วเวลามันกินเหยื่อก็จะไม่ได้ระแวงนะครับผม นะเดี๋ยวเราไปพอกันเลยนะครับจะตามหานะครับเอาใจช่วยผมด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อทำคลิปดีๆออกมาหน้าท่านผู้ชมนะครับนักตกปลาที่ชอบตกปลาสลิดนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ยังว่าเนาะตามหาสลิดนะฮะ <laughs> อีกอย่างหนึ่งก็คือช่องผมมีหลากหลายแนวนะครับถ้าได้ไปตังใดผมก็จะถ่ายคลิปมาให้หน้าได้ดูนะครับคือว่าจะเป็นสปิวนะครับ จิงหลิว นะฮะปักเบ็ดหากบหาเขียด นะครับผมหรือว่าตกหน้าดินตกป่าไปน้ำนะครับมีโอกาสในช่วงฤดูใดผมก็จะไปทำนะฮะทำคลิปมาให้หน้าๆท่านผู้ชมได้ดูนะครับมีเทคนิคดีๆผมก็จะมาบอกนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปตามหากันเลย นี่ครับผม หน้าครับหมายตอนนี้ผมก็มาเจอ น่าจะมีตัวนะครับเป็นหมายข้างข้างถนนนะครับข้างสวนสวนลำไยนะครับเนี่ย หมาย แบบนี้ถ้าแถวๆนี้มีปลาสลิดก็น่าจะบ่พลาดนะครับน่าจะมีตัวนะครับแต่เท่าที่ผมรู้นี่ ก็ดีครับผมก็ดีขึ้นน้ำเต็มเลยครับ ก็ดีนี่เป็นอย่างที่น่าตกปลาสลิดนี่ อ่ามันเป็นปลาที่น่ารำคาญที่สุดนะครับมันดึงเหยื่อนะครับไม่ชอบกินเหยื่อเขานะฮะแต่บติดนะครับชอบกวนเหยื่อ ถ้าเราเจอแบบนี้แล้วนะครับผมอยากรู้ว่าปลามีหรือว่ามีนี่เราต้องทำการอ้อยครับผมเหยื่ออ้อยผมก็จะเป็นล้ำครับ ข้างข้างต้นเขาต้องใจล้ำก่อนครับผม อ้อยเพื่อเช็คหมายว่ามีปลาก่อนนะครับ ล้ำผมก็จะผสมเออเอาน้ำพบนิดนึงนะครับเพื่อให้ปั้นอยู่ตัวนะครับนะฮะแล้วก็โยนไปนะครับ หรือจะใจเทคนิคเหมือนหน้าหน้าท่านอื่นนะครับ มีหน้าหน้าในกลุ่มตกปลาสลิดนะครับผม ใครยังไม่ได้เข้าไปนี่เข้าไปได้เลยครับกลุ่มตกปลาสลิดนะครับแบ่งปันความรู้นะครับเทคนิคในการตกปลาสลิดนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นโชว์ตามนี้เลยนะครับ นะฮะเข้าไปกลุ่มนี้รับรองนะฮะ ว่าเทคนิคเพียบนะครับผม เป็นมิตรนะครับแบ่งปันไม้กันโอเคแล้วครับ กลุ่มนี้ถือว่าสุดยอดเลยครับ เนี่ยฮะ หลังจากนั้นเขาก็จะโยนไปนะครับลำ ลำผมจะโยนดู โยนไปเลยครับ สักกำมือถึงสองกำมือนะฮะลองดูครับผมแล้วก็ทิ้งไว้เออสักพักนะครับผมถ้ามีตัวมันจะขึ้นมาจิ๊บนะฮะ แต่เท่าที่ผมดูนี่ก็ดีเยอะมาก ดูครับ จิ๊บจิ๊บจิ๊บเลยก็ดี หลังจากนั้นนะครับ ผมจะสำรวจใหม่ใกล้ๆแถวนี้นะครับแล้วอย่าทิ้งไว้นี่นะครับ อีกสักแป๊บเราจะกลับมาดูนะครับ ว่าจะมีตัวก็นะฮะ ครับผมตอนนี้ก็เจอ แบบนี้นะครับถ้าเจอปองแบบนี้นะครับหรือว่าเป็นบ่อที่รกร้างพักตบนะครับ อ่ามาข้างหญ้าเต็มๆก็ต้องแหวกนะครับแต่ถ้าเจอปองแบบนี้ก็เอาได้เลยนะครับถ้าเป็นพวกพักตบหรือว่าอย่างที่มันหนาๆก็หาไม้มา ทำเป็นหลุมนะครับประมาณสักฟุตคูณฟุตหรือเมตรคูณเมตรก็ได้ครับผมนะฮะแล้วก็เจอแบบนี้ก็อ้อยไปเลยครับนี่อีกหนึ่งหลุมนะครับผมอ้อยทิ้งไว้ครับผม อ้อยทิ้งไว้เลยนะฮะ ทิ้งไว้สักสองกำมือนะครับผม กลับมาดูครับมันจะมีตัวหรือเปล่านะฮะ มีกับมีกับมาหุ้เหมือนกันนะครับผมก็เพิ่งเคยมาเหมือนกัน นะฮะตรงนี้ก็หนาตึ๊บเลยครับหาช่องว่างอยู่ตรงนี้ครับผม ตรงนี้ก็ช่วง บ่ายๆครับอากาศร้อนอยู่ครับ บางครั้งตอน ช่วงร้อนๆนี้มันกลับมาขึ้นนะครับ ต้องเราเราต้องดูสังเกตดูครับผมแต่ที่แน่ๆก็ดีขึ้นมาแล้วครับเนี่ย ตับตึ๊บตับเลยครับ เดี๋ยวถ้ามีสลิดเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับผม เดี๋ยวผมจะไปหาเรื่อยๆกันครับ เนี่ยครับตรงนี้ผมก็เข้ามาในสวนลำไยเพิ่นนะครับเนาะ อ่าพอดีสอบถามมาแล้วเพิ่นบ่ห่วงนะครับ ของเล็กๆนี่ก็อย่า ในประมาทนะครับว่ามันบ่มีป่านะครับแบบนี้บางครั้งอาจจะเจอเจอไอ้ฝูงใหญ่ๆตัวใหญ่ๆก็ได้นะ เนี่ยผมเจอปองแบบนี้ครับ รกร้างครับผม ยิ่งดีรกร้างนะครับคนเข้าบ่ถึงยิ่งดีครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะลองอ้อยทิ้งไว้ดูครับอ้อยไว้หลายๆจุดครับผมต้องเจอสัก อ่าปองแหละครับ การอ้อยก็มีหลายอย่างนะครับใครจะใจมันนะครับปกติผมก็จะใจมันด้วยนะครับแต่เบื้องต้นนี่ผมจะใจล้ำก่อนนะฮะเช็คหมายนะฮะ ถ้ามันมีมันมีตัวแล้วนะครับใครเอาเหยื่อที่เขาจะตกอ้อยนะครับเช่นแคบหมูหรือมันหมูนะฮะ นี่ผมก็จะอ้อยไป อ้อยทิ้งไว้ก่อน นะครับผม ตรงนี้ก็ช่วงบ่ายสองแล้วครับถ้ามันเข้านี่เย็นนี่น่าจะได้ตกกันแล้วครับผม มันมีหลายอย่างนะครับ เนี่ยผมจะทิ้งไว้เลย บางครั้งมีตัวแต่บกินนะครับ มันบ่เคยเหยื่อเขาก็ต้องอ้อยทิ้งไว้นะครับ เอาเหยื่อที่เขาตกแหละครับอ้อยถ้าเขาใช้แค่หมูตกก็เอาแค่หมูอ้อยนะครับเอามันตกก็เอามันอ้อยไว้นะครับผม รับรองกินแน่นอนครับผม ครับผมหน้าๆครับตอนนี้ผมก็ พยายามหาไปหลายจุดแล้วนะครับก็ มันมีตัวครับผมแต่ห่างมากๆเลยนะครับห่างตัวมากๆเลยนะฮะตรงนี้ผมก็อ้อยไปเกี้นะฮะ อ้อยไปสักแป๊บแล้วครับผม ก็มีตัวขึ้นอยู่ครับตัวสองตัวครับแต่ส่วนมากจะเป็นปลากระดีครับผม สู้กันต่อไปครับเดี๋ยวผมจะพยายามหาให้ได้นะครับผม หาให้ได้ว่า <coughs> มันเป็นจะได้นะครับ ถ้าปลาสลิดมีนะครับ นี่ก็เป็นอาการของพวกปลากระดีครับผมเดี๋ยวผมให้ดูครับ เนี่ยปลากระดีครับผม ปลากระดีกับมีสลิดขึ้นมาเป็นบางช่วงนะครับมีตัวสองตัวนะฮะ ห่างตัวครับผมเดี๋ยวเราต้องหาจุดที่มันเยอะๆนะครับถ้าห่างตัวนี่ไม่ต้องตกครับผมเสียเวลาครับ มันแทบจะมากินนะครับเลยยางกระดีนี่กวนมากๆเลยครับแบบนี้ครับ เนี่ย โอเคครับเดี๋ยวผมไปหาหมายอื่นต่อครับ นี่ครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ เดิน ขับรถมาเรื่อยๆนะครับมาเจอตรงนี้นะฮะพอดีมีหน้าๆเป็นนางตกอยู่นะฮะ สองสามท่านครับผม เดินเข้ามาอ้อยข้างในนะครับนี่ครับ หมายที่มีปลาก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่ผมอ้อยไว้สักแป๊บแล้วครับ ก็มีเริ่มมีตัวแล้วฮะ ครับ ถ้ามีปลาสลิดปลาสลิดจะขึ้นมาจิบน้ำแบบนี้นะฮะจะดูดีๆครับผม นี่ครับ จะเห็นวงปากมันครับวงปากขึ้นมา จะเห็นตัวมันนะครับถ้าน้ำใสๆแบบนี้ครับผมแต่ตัวใบใหญ่ครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาลองตกให้หน้าๆท่านผู้ชมดูนะครับผม เนี่ยครับเหยื่อผมก็จะ เหมือนเดิมครับผมมันมัก มันหมักเปรี้ยวนะครับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกก็อยากรู้วิธีทำก็เข้าไปดูในช่องได้เลยครับผมทำคลิปบอกไว้ก่อนก่อนหน้านี้เลยนะครับผม เนี่ย เกี่ยวเหยื่อแค่พอหุ้มตะขอนะครับ ผมใจสายตรงนะครับแบบบัใส่ลูกหมุน แบบนี้เลยโอเคครับลองดูครับผม จากนั้นเราตกแล้วสังเกตอาการนะครับว่าปลามันเกลี่ยกินไอ้ลึกระดับไหนนะครับ เนี่ยโดนแล้วครับผมตัวแรกมาแล้ว นี่ก็ถือว่าไส้สวยครับ โอเคครับพอพอใจได้ครับบะเล็กบะใหญ่ครับผม ไส้กำลังงามครับผมไข่เต็มต้องเลยครับ สวยๆครับผม มันครับ นะครับผมเอาลงระดับประมาณ สามนิ้วนะครับประมาณสามนิ้ว สลิดบอลนี่น่าจะกินประมาณนี้ครับ นะฮะ ใส่กำลังงามครับผม ลดไปสองตัวนะฮะตะกี้มันกินค่อนข้างที่จะระแวงนะครับผมเป็นน่าจะเป็นหลุมเก่าครับ หลุมเก่าของน้าหน้าท่านอื่นนะครับผมเนี่ย สวยๆครับ ก็ผมนะนะครับตอนนี้ผมย้ายจุดมาอยู่ตรงนี้นะฮะ กีตกอยู่ตรงปูนนะครับผมก็ลองเปลี่ยนจุดดูครับ พยายามหาจุดที่ใหม่ๆนะฮะเปิดปองใหม่ๆดูครับผมถ้ามันกลิ่นห่างหรือว่ามันระแวงนะฮะ ครับ หมาย เอาง่ายๆเลยครับถ้าสมมติว่าไปเจอไอ้หมายเก่าหรือว่า เห็นหอยตก เก่าๆนะครับถ้ามันตกบกินนะครับลองย้ายจุดนะครับหาปองใหม่เปิดดูแล้วอ้อยตกดูใหม่ครับผม มาลองดูครับหมายนี้ครับปองนี้ครับ เสียงก็จะแหบๆหน่อยนะครับผม อ่าเจออากาศเอแดดค่อนข้างเอค่อนข้างที่จะร้อนมากๆเลยครับเหมือนคอจะแห้งๆครับผม <coughs> ต้องขออภัย หน้าด้วยนะฮะหน้าท่านผู้ชมด้วยครับผม มีตัวเข้านะครับแต่ตัวเลขเยอะมาก เดี๋ยวผมจะลองปรับระดับทุนลงลึกๆอีกนิดนึง ช่วงเวลาก็ เวลาออกหามาก็น่าจะเป็นช่วงเจ้าช่วงบ่ายๆเย็นๆครับผม อากาศร้อนๆมันก็ ลำบากเขาตัวนะครับแล้วปลายยางปลาบ่ค่อยเข้าฝูงครับ ช่วงกลางวัน ไม่ชอบเข้าช่วงเจ้าช่วงบ่ายนะครับ นี่ครับผม มาแล้วครับ มาอีกหนึ่งตัว โอ้โอ้โอ้ติดกิ่งไม้ติดกิ่งไม้ นี่ครับ ไซส์งามงาม งามอยู่ครับพอใจได้ครับ ใครทุกตัวเลยครับ สวยๆนะน่าจะพอกินอยู่แล้วครับ โอเคครับไปต่อครับผม ถ้าเป็นไม้ไม้เป็นแหนนะครับสังเกตดูมันจะได้ยินเสียงมันจิบแหนจุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับนะครับ อ้าวนี่ปลาน้อย นะฮะ โอ้โหกระเด็นเลยครับผมปลาเล็กครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่ครับ เราต้องเอาชนะมันให้ได้ครับผม อ่าถ้าบ่ชนะวันนี้ก็ต้องชนะวันหลังนะวันนี้ถ้ามันมากินเขาก็อ้อยทิ้งไว้นะครับประมาณสัก วันสองวันนะครับถ้าอยู่ใหม่ใกล้ๆกับเที่ยวไปอ้อยทุกวันก็ได้ครับคือมันเคยเหยื่อนะ นี่เราก็ต้อง ใจเย็นๆครับผม หัวมีตัวแล้วนะครับ แต่บางครั้งก็มีหลายปัจจัยนะครับที่ว่ามันบกินนะฮะ ก็คือน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ อากาศเปลี่ยนนะฮะ บางครั้งขึ้นเต็มนะครับแต่บกินนะครับมีหลายปัจจัยครับ น้ำเนี่ยครับตัวสำคัญนะครับถ้าน้ำเปลี่ยนมันบ่ค่อยกินแล้วครับ นะฮะดูแล้วครับ ดูแล้วฮะ ต้องอาศัยจังหวะที่มัน อ่าดูยาไม่อยู่แค่แป๊บเดียวนะครับถ้าปลาที่ว่าระแวงนะฮะระแวงหรือว่า กินเยอะๆนะฮะไม่ดูดคายแบบปุ๊บปุ๊บนะฮะเราต้องจับจังหวะกันดีๆครับผมนะฮะ สวยๆครับได้อยู่ครับตัวนี้ตัวนี้ตัวปูนะครับ ตัวผู้ตัวปูหรือว่าตัวตัวผู้เนาะ นะตัวผู้ นะ ตัวบอกใหญ่ครับยาวๆ โอเค ลุยครับลุยต่อครับ นี่ครับผมโอ้ตัวนี้ไซส์ใหญ่ครับ ใหญ่ครับ นี่พี่โบ้เลยครับผมตัวนี้ฮะ อืม นี่ฮะสวยๆครับ พี่โบ้เลยครับ ดูไข่อุ้มเต็มต้องเลยครับ นะ อืม สวยครับผม เดี๋ยวเก็บภาพแป๊บหนึ่งครับผม นี่ฮะ อืมสวยมาก ตัวสวยๆเลยครับผม นี่ฮะ อืมงามๆครับ ลุยต่อครับผมเริ่มเข้าแล้วฮะ นี่แหละฮะความพยายามอยู่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับผม เนี่ย ลุยต่อครับ ดูดปล่อยนะครับจับจังหวะยากมากเลยครับ เราต้องเอาแบบชัวร์ๆครับผม เนี่ยอืมมาแล้วครับผม ต้องเอาแบบชัวร์ๆครับผมนิ่งๆไว้ครับ นี่ครับเต็มปากนะฮะ สวยงามครับผม อุ้มๆเลยไข่นะครับผม นี่แหละครับตกเป็นหาไม้เป็นนะครับ มันก็จะได้กินประมาณนี้แหละครับ โอเคสวยๆ อีกอย่างนะครับถ้าปลาระแวงนะครับคือนั่งลบๆหน่อยครับผมใช้คันยาวๆนะครับนั่งโต๊ะไกลๆครับผม คันที่ผมใจโต๊ะวันนี้ก็จะเป็นคันไอ้แฮนดิ้งนะครับ เอ็กซ์ เก้า นะครับระยะ สามจุดเก้า นะฮะที่ได้จากกลุ่มตกปลาสลิดนะครับผม นะฮะ ผมก็อยู่ในกลุ่มนั่นแหละครับ เข้าไปเข้าไปเป็นเพื่อนนะฮะพูดคุยนะครับแบ่งปันความรู้กันได้ครับผม ไข่ตกบุเป็นเข้าไปในรับรองว่าตกเป็นแน่นอนครับ เอาละฮะเอาละฮะ จมหายไปครับปลาน้อยนะครับตะกี้นะฮะนี่ตัวใหญ่อืม อืม ทำไมครับ โน้นโน้นแล้วแล้วครับผม วันนี้กินลากครับ นะฮะ กินไหลไปทางข้างครับผม มันบกดครับตอนนี้ ดูครับกลืนเลยครับผมตัวนี้ กลืนเข้าในคอเลยครับ สวยๆครับผม งามอยู่ครับ ใครทุกตัวเลยครับ สุดยอด อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผม ไปต่อครับผม วันนี้ หลอดแห้วแล้วครับผมได้หลายแต้มแล้วครับ เอาเอาปลาเล็กปลาเล็กกวน ปลาซิวครับผมเนี่ย ปลาซิวกินอือหือ สุดยอดตะกะ ดูครับดูมันกินเบ็ดผมครับ อืม สุดยอดตะกะ พอละ อืม เอากะเอากะ เอากะเอากะเอากะ นะฮะ ตัวเล็กก็ตัวนี้ผมจะปล่อยนะฮะเล็กมากๆเลยก็ดีเอ้ยก็ดีนะสลิด นะครับ ตัวนี้เดียวเองนะครับสองนิ้ว ตัวนี้ผมขออนุญาตปล่อยครับผม เล็กเกินครับปล่อยมันไปโตกัน ไป ตอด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 แบบเบาๆครับผม จุ๊บนี่ฮึฮะต้องตอดแบบนี้ครับผม จอดไอ้ตอดแล้วกดข้างนี่ แทบจะประพลาดแล้วนะฮะ นี่ครับ สวยๆแต้มตีตอนนี้เริ่มหูนะฮะ นึกว่าจะไม่ได้กินแล้วฮะวันนี้นึกว่าจะหาไม้มาเจอแล้วนะครับ โอเคมันมัน นี่ไง นี่ไง มาอีกตัวหนึ่งแล้ว นี่ครับ นี่สวย ต่อกันยาวๆครับ จมหายจมหายนะครับปลาน้อยนะฮะ เนี่ยตัวใหญ่นะฮะตัวใหญ่กิน โอ้ ติดติด ติด โอ้โห หมายลงเลย สวยงามครับตัวนี้ ใหญ่อยู่ครับ พอใช้ได้ โอ้ มันมัน ครับผมนะนะครับเนี่ย ผลงานวันนี้นะครับ ก็เป็น ปลาไส้รุ่นกลางๆนะครับก็ไส้ไส้ใหญ่ก็มีประมาณอยู่สองตัวสามตัวครับผม ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับหาหมายวันนี้นะครับแถวนี้ผมยังไม่เคยมาเลยนะครับมาครั้งแรกครับผม โอเคครับวันนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับผมวันนี้ผมก็นะฮะมาเดินทางมาหาหมาย ก็ประสบความสำเร็จไป ขั้นหนึ่งครับผมก็ถือว่าผลงานโอเคครับวันนี้ครับ เสียงเสียงเจ็บคอหน่อยนะฮะวันนี้ก็อากาศร้อนครับผมอากาศร้อนมากๆนะฮะ เดี๋ยวกลับไปก็ต้องหายากินแล้วครับก็ฝากหน้าหน้าพี่ๆหน้าหน้านะครับตกปลาช่วงนี้มันร้อนก็ พยายามดูแลตัวเองด้วยนะครับผม คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะครับก็ ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้รุด Channel นะครับช่องเล็กๆบ้านๆช่องนี้ด้วยนะครับผมสำหรับตีหน้าหน้าที่ติดตามผมมาตลอดก็ขอบพระคุณเป็นอย่างมากครับผมโอเคครับวันนี้ผมก็ต้องขอลาหน้าพี่ พี่ๆหน้าๆนะครับ นักตกปลากันสวัสดีครับผม